ขออ้างอิงโกลแมน n s กซแล้วกันโกลแมน n s กซเขาก็ให้อัพไซต์ไปถึง4,009คำถามคือ,อแล้วโกลแมน n s กซจะผิดไหมก็ทองคํามันก็เลยยังดูเหมือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนนะยกเว้นนะครับเรื่องของร,อรัสเซียยูเครนจูบปากกันซึ่งผมไม่คิดว่าจะรวดเร็วทันใจเราได้นัก แต้ถ้าเกิดรัสเซียยูเครนจูบป,ปากนะครับมีการคืนตัวพันธบัตรที่ฟีดของรัสเซียไว้คืนดอนลลาร์ให้กับรัสเซียไปอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โจะเกิดอะไรคือทองจะจบรอบเลยไหมสอปีขึ้นมา100%แล้วจะลงแรงๆแงบบที่เราเคยเห็นในอดีต กำลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พรบกับทีม Win the AI Era, s u s t e Alpha, Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อนเห็นก่อนลงทุนก่อนพบกับสุดยอดสปิเกอร์ของเมืองไทยและระดับโลกทั้งหมดนี้อันนั้นใน8 sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และพูนศักยภาพสิบเด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ซิปอีเวนตแล้วทองเอาได้ไหมเนี่ย ผมกับมองว่าทองเนี่ยมันแสดงได้ถึงอาการที่แข็งแกร่งออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับเออคือเมื่อคืนอาจจะดูเหมือนลงหนักอะ่ะแต่มันก็มันก็พอเข้าใจได้มันเป็นอาการตกใจจากการซิเวอร์นะครับเออแต่ดูจากอาการตลอดสองสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนเดือนตุลาคมแล้วกันทั้งแต่ที่มันควรต้องจบรอบอะ่ะแล้วมันเยืนได้นะครับก็เห็นลงความแข็งแกร่งบางอย่างบวกกับปีหน้า ออขออ้างอิง Goldman s a แล้วกัน Goldman s a c h เขาก็ให้อัพไซต์ไปถึง4,009คำถามคือ,อแล้ว Goldman s a จะผิดไหมก็มีโอกาสผิดแหละแต่เราก็ต้องมองดูที่เหตุผลในปีหน้าด้วยครับว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าภาพของดอกเบีย้ยต่ำเนี่ยมันจะมันจะเกิดขึ้น,นครับเช่นถ้าเราคิดว่าเฟดปีหน้าส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบีย้ยครั้งเดียวแต่ตลาดเชื่อว่าสครั้ง ไปไปมามันอาจจะได้มากกว่าเท่ากับสองครั้งก็ได้จากอะไรหนึ่งอย่าลืมว่าประธานเฟดเปลี่ยนตัวนะครับอย่างที่2เนี่ยสิ่งที่ทุกคนไม่ได้คิดกันเลยก็คือชไหน่าช็อคชไนน่าช็อคก็คือตอนนี้ภาคการผลิตของจีนเนี่ยโอ้โหม่งสมบูรณ์แบบนะครับแล้วถ้าสารสูงเมกานะครับอ่าเขาตัดสินเรื่องของทาริฟนะครับรีซิโปเค็ลเนี่ยว่าเฮ้ยมันมันเกิน เกินเป็นการใช้อำนาจเกินเขาเรียกว่าอะไรเดียใช้อำนาจประธานาธิบดีเกินขอบเขตเนี่ยถ้าตัดสินออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็ทาริสมันก็จะซาลงโอ้จีนซึ่งปีที่แล้วเจอทาริสทั้งปีเนี่ยนะครับยังสามารถเอาอยู่ได้ปีหน้าถ้าไม่มีเรื่องนี้สินค้าจากจีนจะขนาดไหนนะครับเาเรียกว่าใช้หน้าช็อค2.0มันจะเกิดขึ้น คลื่นของพายุสินค้าจากจีนมันจะถมซัดกระหน่าทั่วโลกถ้าอยากรู้ละซัดแล้วเป็นยังไงดูเมืองไทยเป็นเป็นสําคัญนะฮะเมืองไทยปีนี้เป็นเหยื่ออันโอชานะฮะจากสินค้าที่จากจีนที่พาเลทเข้ามาเราจะสังเกตได้เลยว่าเงินเฟอ้อเราทําไมแบงค์ชาติถึงตั้งเป้าติดใกล้ศูนย์ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นหนึ่งเปอร์เซ็นตนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าภาคการผลิตเราตอนนี้มันสินค้ามันต่ำมากมันถูกมากแต่ไอ้ทุกวันนี้ที่เรายังเงินเฟอ้อยังไม่ถึงขนาดแบบติดลบเลยเพราะว่าพวกภาคบริการเราอ่ะมันมันยังสูงมากค่าแรงเราสูงทุกอย่างเราสูงนะครับก็ทําให้เงินเฟอ้อจากภาคบริการเราไม่ได้ไม่ได้ลงต่ำโอเคเราก็จะได้เห็นเนี่ยนี่คือตัวอย่างเมืองไทยตัวอย่างชัดเจนเลยพอเจออภิมหาคลื่นสินค้าจากจีนเงินเฟอ้อเราโดนกดต่ํา ช่ไหมปีหน้าทั่วโลกจะเจอแบบนี้โดยเฉพาะในอเมริกาการลดดอกเบี้ยมันก็เลยง่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับมันน่าจะเป็นปัจจัยหนุนทั้ง equity แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆก็ทองคำมันก็เลยยังดูเหมือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุน,นยกเว้นนะครับเรื่องของรัสเซยียยูเครนจูบป,ปากกันซึ่งผมไม่คิดว่าจะรวดเร็วทันใจเราได้นะัก อย่างถ้าดูจากเซเลนสกี้ดูจากอะไรหลายอย่างดูจากสไตล์โดนั้นทําด้วยอย่างเนั้นปัจจัยที่จะทุบทองให้มากที่สดุดผมยังไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงแบบสามเดือนแรกของปีหน้าทองมันก็เลยยังน่าจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการลงทุนได้อยู่นะครับเช่นเดียวกับหุ้นนะเออนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้บอกอะ่ะปัจจัยสําคัญเลยก็คือปีหน้าเงินเฟ้อม,มันจะถูกกดต่ำมากมนะครับ ค่ะส่วนฝั่งของรัสเซียยูเครนเนี่ยล่าสุดทางคุณเลนสกี้กับคุณทรัมป์นี่บอกว่าความคืบหน้าไปประมาณ90%แล้วนะคะเกิดอยู่ๆสามารถดีลกันขึ้นมาได้นะคะเกิดแผนสัติภาพใช้กันได้ขึ้นมาในช่วงต้นต้นปีเนี่นะคะพี่ปิ่งกระทบทองไหมคะคือพอดีมันสังเกตป่าว่ามันมันตลกมากเลยมันข่าวนี้มันมาเมื่อคืนพอดีแปลว่าอะไรแปลว่าดีลสันติภาพเนี่ยมันคุยกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็คืบหน้ามา,าตั้งนานแล้วแต่เราไม่ฟังเราไม่ได้ฟังเราไม่ได้ฟังข่าวเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะเราเห็นทองขึ้นเห็นเงินขึ้นไปเรื่อยแต่พอทองมันลงอ๋อข่าวนี้แหละสําคัญเราก็เลยไปหยิบมาไงเข้าใจไหมฮะก็อาจจะมีผลนะครับแต่อย่าลืมว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับฝั่งโปรตีนด้วยนะครับแล้วแผนนติภาพที่ว่าเนี่ยยังไม่รู้คืออะไรแต่ว่าดีไม่ดียูเครนปีหน้าจะมีการเลือกตั้งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเลยก็ต้องรอดูมากกว่า ค่ะแต่ว่าคือท้ายที่สุดถ้าเขาเอ็นเกมจริงเนี่ยมันกดดันทองไหมคะจริงๆกิ๊ตเตเคยคุยกับพี่ปิ๊ปิ๊ค่อนข้างกลัวประเด็นนี้อยู่พอสมควรนะปีี่แล้วใช่ก็มันเป็นหนึ่งในเหตุผลใหญ่ที่ทําให้บรรดาธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกซื้อทองเอมาเป็นรีเซิร์ฟนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยดันที่ดันทองขึ้นมาพอดันทองขึ้นมาก็ดันซีเวอร์ขึ้นมาบ้างแล้วซีเวอร์ช่วงหลังมันขึ้นมาด้วยตัวมันเองพอซีเวอร์ช่วงหลังขึ้นด้วยตัวมันเองก็ช่วยดันทองอีก ต่างคนต่างสลับกันดนันนั้นปีหน้าถ้าเรื่องรัสเซียอยูเครนจูบป,ปากจริงก็ทองก็เตรียมพังนะครับพังที่ว่านี่คือระดับไหนคะพี่ปิ่งคือพังคือทองจะจบรอบเลยไหมสองปีขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นแล้วจะลงแรงๆแบบที่เราเคยเห็นในอดีตหรือว่ามันมีบางมุมที่มองว่าทองคาเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่สาคัญของโลกไปแล้วเป็นรีเสิรเป็นสิ่งที่เอามาช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของการเสื่อมค่าของดอลลาร์มันลงมันก็จะไม่ลงแรง มันประวัติศาสตร์มันสอนเราแล้วอย่างที่คุณกีตาร์ได้โชว์ตัวเลขออกมาเออมันประมาทไม่ได้มันมันตอบไม่ได้หรอกว่าเป็นยังไงเพราะว่าตอนมันขึ้นมามันก็ขึ้นมาด้วยธนาคารกลางซื้อซื้อจริงๆด้วยแล้วถ้าเกิดรัสเซียยูเครนจูบปากนะครับมีการคืนอตัวพันธบัตรที่ฟีดของรัสเซียไว้คืนดอลลาร์ให้กับรัสเซียไปอย่างเงี้ยโอ้โหอจะเกิดอะไรอ่ะนึกภาพดิกระยองอ่ะ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องลงในระดับแบบดอดาวห้าสเอร์ซ็จากยอดหรอกโอ้ขอสักยี่สบเปอร์เซนจากยอดก็หนักนะนะ,ค,ะ,นะครับก็ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะขนาดไหนรู้อย่างเดียวก็น่ากลัวนะครับแต่ไม่คิดว่าจะเกิดนะองั้นพี่ปิงแนะนำยังไงกับทองคำคะพี่ปิงคะคือปีหน้ามันเหือนเดิมเลยคุณกีตา้าก็คือทีหน้านะครับ there is no the alternative มันไม่มีทางเรียกอื่น เงินเฟอ้อถูกกดต่ำดอกเบีย้ยมีลุ้นจะปรับลดลงนะครับาภาพการเติบโตของโลกยังคงมีอยู่ปีหน้า GDP โกลโลกนะครับก็อย่างน้อยๆ MF ก็มองไว้ประมาณ2.3นะครับตัวอเมริกาเองนะรเราจะเห็นได้ว่า f e d เองปรับจาก1.8เป็น2.3นะครับนะฮะ โกแมงแท็กอ่ะไม่ได้มอง2.3ด้วยเขาให้2.5ด้วยมึงนะครับ2.5 2.6นี่แหละของเมรกาโมสูร่1ล้าน subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสับสนุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร youtube membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ